แพท พาวเวอร์แพท บวชแทนคุณพ่อแม่ได้ฉายากิตติยโส เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณพ่อและแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักร้องค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์แพท พาวเวอร์แพท โดยพิธีเริ่มขึ้นเมื่อเวลาตีห้าสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร และเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ พิธีบวชจึงจัดขึ้นแบบเงียบๆ มีเพียงคนในครอบครัวและผู้ใหญ่ที่นับถือ พร้อมด้วยเพื่อนๆในวง Power Pat มาร่วมงานแค่ไม่กี่คน ซึ่งวิธีการต่างๆ ถูกจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา หนุ่มแพทได้เข้าพิธีปลงผมนาคและขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ก่อนจะมีพิธีอุปสมบทในช่วงเช้า ได้ฉายาทางธรรมว่ากิตติยโส ซึ่งแปลว่าผู้มีเกียรติยศ น่ายกย่อง ซึ่งหนุ่มแพทมีกำหนดบวชเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน ขอขอบคุณภาพ อินสตาแกรม แพท underscore power pat ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว True for You ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ